โอ้ย ดีไหม ดีไหมลูก เอายางออกแล้วดีไหม ดีจังเนาะมันเป็นปึกเสือกอยู่นั่นน่ะ ฮะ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  นี่จะย้ายสิมัดให้ไหมล่ะบัดนี้ โอ้ย no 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 โอ้เหยียบด้วย เกี่ยวอะไรเนี่ย นั่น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 เคี้ยวแล้วทีนี้ ทีนี้จะเจอคุณยายแล้วนะ จะเจอคุณยายแล้วนะ ไหน ไหนใครอมยาง ผู้ไหนอมยางเอามานี่ดู ไหน ใส่ ไหนดู ไหนอมยางเอามาดี เดี๋ยวนี้ โอ้โหออกมาแล้วลูก ถึงไหนแล้วนะ อ่ะ สลาเงียบ สลาเงียบเหงาไหม สลาเงียบเหงาไหม สอฤาษีหนวด ยาว สอเสือดาวคะ หอหีบใส่ หอจุฬาคะออ่างเงืองหอนกฮูกตา โอ้ สระสระแอะ สระแอ สระอึ สระอือ สระอุ สระ อุ สระอู สระแอะ สระแอ สระอือ โนโน สระอะไรลูก อะไรเหรอลูกอย่าอย่าอย่าไปจิ้มนะ คือไปจิ้มไอ้ของยักษ์ เอาเพียงอะไร ขอเดายัง
ไม่ไม่
มาหัวมัวหัวมวนกันพี่น้องเอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นมาโจะจริงโจเอโจะจริงจริงโจะจริงจริงแล้วก็โจะจริงจริง
อายาวูกวาด
อะไรลูก
กวาด
ว่า
กับ
ก็ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะนางไปใส่ผู้เฒ่าคนกสิบอกว่าเบิ้งอยู่เด้อน้องเพชรน้องพลอยหุ้ย เฮ้ย ก็สิเป็นความสุขของผู้เฒ่าเนาะผู้ บ่ว่าแต่ผู้เฒ่าไว้รุ่นไว้ใดก็สร้าง ความน่ารักของเขาเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดให้เฮาแบบ มีความสุขเลย นะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร หนึ่ง สอง สาม
ไม่ไม่
สี่
ไม่
ห้า
ไม่ไม่
เอาอะไรใหม่ ไหวไหวไหมหนอ ไหว โอ้ดูดูดูพี่พลอยไหวไหมพี่พลอยน้องเพชรไหวไหม เพชร ไหวเปล่า เพชรไหวเปล่า